เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู เจียวไข่กระโปกกัญชา อันนี้คือลักษณะช่อดอกที่มีตัวผู้กับตัวเมียในดอกเดียวกันนะครับ อันนี้ปลายเป็นตัวเมียนะครับ บางกิ่งจะเป็นตัวผู้เห็นไหม มันจะมีไข่หรือมีกระโปกมัน มีไข่หรือมีกระโปกมัน เนี่ยบางช่อก็จะเป็นตัวเมียเนี่ยบางช่อจะเป็นตัวเมีย อันนี้ช่อตัวเมียนะครับ เขาเรียกว่ากระเทยสำหรับตัวนี้ก็เรียกว่ากระเทยหรือตุ๊ดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูไข่เจียวไข่กระเทยนะครับ ไข่เจียวไข่กระเทย เดี๋ยวเราจะเอาไข่มันเนี่ย เอาไข่มันเนี่ย เอาไปเจียวไข่ ลองดูเมนูนี้กันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูวัตถุดิบในการใช้เจียวไข่กระเทยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไข่กระเทยมาแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าไข่กระเทยนะครับ อันนี้ไข่กระเทยที่เห็นนี่นะครับ เราได้ไข่กระเทยมาแล้ว ก็จะมีพริกกะเหรี่ยงนะพริกกะเหรี่ยง จะมีน้ำมันนะครับ น้ำมันมะกอกนะครับ olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอก แล้วก็กระเทียมโทนนะครับ กระเทียมดองเป็นกระเทียมโทน เสร็จแล้วก็ไข่นะครับ ไข่วัสดุก็จะมีแค่นี้ ปลากระป๋องนี่ไม่เกี่ยวนะ ไอ้ปุ้มปุ้ยนี่ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันนะครับพอเราซอยพริกซอยไข่กระเทย ซอยกระเทียมแล้วเราก็เอามาใส่ถ้วย แล้วก็เดี๋ยวตอกใส่ไข่ หลังจากนั้นให้เราใส่น้ำกระเทียมดองเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะ แล้วก็มะนาวนะบีบมะนาวไปหน่อย มะนาวนี้จะช่วยทำให้เนื้อไข่นิ่มแล้วก็ฟูนะครับ มะนาวหน่อย เดี๋ยวเราจะตีไข่กัน สำหรับไข่ก็ใช้สักสี่ฟอง สามฟอง สี่ฟองอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะแก้มเหล้าก็หลายๆฟองหน่อยนะครับ
สูตรนี้เหมาะกับการแกล้มเหล้า
ใช้ซอสศรีราชานะครับ กินกับซอสซอสศรีราชาอร่อยมาก แล้วก็ตีไปนะครับ ตีไป ตีไป แล้วก็อย่าลืมเอาน้ำมันมะกอกใส่นิดนึงนะครับ น้ำมันมะกอกเนี่ยให้มันซึมเข้ากับเนื้อไข่หน่อยนะ อ่าประมาณนี้พอ นะครับไข่มันจะได้ฟูและอยู่ตัว นะเดี๋ยวเราก็จะลงกระทะทอดนะครับกระทะก็ต้องตั้งไฟร้อนๆนะปกติแล้วเราจะใช้เตาแก๊สนะครับใช้เตาแก๊สอันนี้มาใช้เตาไฟฟ้ามันก็เลยมีปัญหาเรื่องความร้อน มีปัญหาเรื่องความร้อนทำให้ไข่ไม่ฟูเท่าไหร่ ปกติเราต้องใช้เตาแก๊สนะครับเราสามารถจะเร่งไฟได้นะครับเตาไฟฟ้าก็ไม่เหมาะที่จะเจียวไข่หลังจากเราเจียวไปสักพักนึงไข่จะเริ่มฟูนะครับไข่จะเริ่มฟูขึ้นมา ฟูขึ้นมาแต่ปกติเขาใส่ฟงฟูกันเราไม่ต้องใส่นะครับ เราไม่ต้องใส่ นะแต่กลิ่นหอมมากเลยถ้ากลิ่นมันเข้าไปในวิดีโอได้มันคงจะดีนะ ครับ ไข่เจียวไข่กระเทยสูตรตรูบอก หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับหอมสดชื่นน่ารับประทาน